เธอ เคยรู้ไหมว่าใคร เฝ้ามองตามตาเธอ ไปทุกแห่ง เก็บเธอ เป็นดัง ให้ใจทุกวัน เก็บไว้มานาน เห็นเงาในตาฉันไหม เห็นเธออยู่ในนั้นไหม รู้ใจ กันบ้างไหม ว่าฉันนั้นคิดอะไร เห็นเธอมานานรู้ไหม ไม่เคยมองใครที่ไหน ขอเพียงสักครั้งแค่หันมาสบตาครั้งเดียวก็พอ เห็นเงาในตาฉันไหม เห็นเธออยู่ในนั้นไหม รู้ใจ กันบ้างไหม ว่าฉันนั้นคิดอะไร เห็นเธอมานานรู้ไหม ไม่เคยมองใครที่ไหน ขอเพียงสักครั้งแค่หันมาสบตาครั้งเดียวก็พอ ขอเพียงสักครั้งแค่หัน มา สบตาครั้ง เดียว ก็ พอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อลูกพีชค่ะ
ลูกพีชชื่อจริงนามสกุลครับ
ค่ะ ชื่อจริงรพีพรนามสกุลตันตระกูลค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
อายุ 20 ค่ะ
20นะครับ
คิ้วอยู่ไหนอ่ะ
คิ้วอยู่นี่ค่ะ
คือตั้งแต่คำแรกที่หนูร้องพี่ก็รู้สึกแบบ รู้สึกห้องทั้งห้องนี่มัน เกลื่อนไปด้วยรอยยิ้มความสุข ไม่ลังเลนะคะเพียงแต่รอช่วงเวลาที่เหมาะสม หนูบอกว่าแค่หันเธอหันมามองตาฉัน ก็เลยหันมาในจังหวะที่น่าจะหัน แล้วก็หันมาแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะดีใจมากเลยที่ไม่มีใครแย่งดิฉัน คือน้องเสียงตอนน้องเสียงทำเสียงเล็กๆมันก็น่ารักแต่พอพุ่งขึ้นไปพี่เห็นความแข็งแรงที่เกิดขึ้นอยู่ในนั้นหนูจะไปได้ไกลบนเวทีนี้ยินดีต้อนรับค่ะ